นี่เขามางานเดียวกันมั้ยเนี่ยชุดอะโอ้โหกางเกงพ่อเอ้ยกางเกงแสบสันมาก
เนท โอ้ส้มฟ้าเลย
เอาส้มฟ้าส้มฟ้าไง
ไปไหนแล้วอ่ะไว้
กลับเกาหลีแล้วรู้ด้วย
กลับไปแล้วเหรอ รู้ด้วยเหรอว่าจะถามหาใคร
พี่เนทหนูตอนเลิกหนูเลิกหนูรีบไหมลูกพี่แป้งพี่แป้งยังมาถ่ายรูปแต่ไม่ต้องมาละ
เพราะว่าเรียนบ่ายโมง
โอเค พี่ไบร์ทหนีเรียนวะวันนี้
จะจบไหมไม่ลงตัวเดียวซัมเมอร์ไง
เอาเอาขอรูปคู่สักสองรูปเลยอะลูกอะพี่ไบร์ทขอรูปคู่หน่อยครับอุ้ย
โคบเป็นเกาหลีเมื่อวานดิเอ้ยเมื่อวันนั้นดิโคบไม่ได้
โฟกอะไร
cover
cover cover cover
cover
แรกแรกแรกแล้วลูกเอาไปเลย
ขอโทษโทษนะขอ
ให้พี่สี
ให้พี่สีเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้อีก
พอรีบไงพอรีบพอรีบ
ได้หมดเลยเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร
พ่อเงาะกดหาเอากับชาวบ้านนี่แหละ ส่งคนนึงก็กดหามุมเอา อ่าไปโอเค
ขอด้วยเผื่อรีบ
ขอด้วยเผื่อรีบ
ไม่ต้องเผื่อรีบไป เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นไปแล้ว
ครับ
ยังเผื่อตอนเลิกจะ
น้องรีบไป
ชอบชอบชอบ
ความรักนำทางไหม
ชอบชอบชอบไปลูกไป
เอาไปแล้วไปแล้ว
bye bye บัตรให้พี่เนทไปแล้วใช่ไหมพี่เนทมีบันมีวันไหนไม่ลูกที่ไม่หนีบ
ไปเข้าไปเลย
เอ๊ะมีวันไหนที่ไม่หนีบไหมไม่มี น่ะ พี่ไบร์ทเอกลักษณ์เข้าลิฟต์ปุ๊บต้องจับผม